ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศ Canada พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
<coughs> สวัสดี วันนี้ หลวงพ่อก็อยู่ที่ เอ็ดมันตัน เมือง Canada เอ็ดมันตันนี่เขาเรียกว่าจังหวัดแอมเบอร์ตา แอมเบอร์ตานี่มันจะเป็นเมืองน้ำมัน น้ำมันมากที่สุด เรียกว่าขุดอีก คงจะเป็น ร่วม ร้อยปี มากจริงๆอยู่ที่เนี่ย วัด ป่า วัดป่า ของหลวงพ่อมีวัดป่า จนะพฤกษาราม แถวแถวรอบวัดป่านั่นนะมีแต่น้ำมันคนขุดรอบเลย ก็แสดงว่าน้ำมันมีเยอะจริงๆก็เลยกลายเป็นจังหวัดเศรษฐกิจของประเทศ Canada ก็มาอยู่ที่นี่ ก็มีความสุขสบาย แล้วก็ได้มีโอกาสสอนสมาธิให้กับฝรั่งถือว่าได้มาทำ ประโยชน์ให้แก่สาธารณชนไม่ใช่น้อย อย่างไรก็ตามวันนี้ก็คงมีธรรมะ มาฝากท่านทั้งหลายด้วยการที่ เรียกว่า สันโดษ คือว่าสันโดษนี่เคยได้อธิบายมาแล้วแต่ก็ขออธิบายซ้ำเติมลงไปอีกว่า ทำไมพระพุทธเจ้าจึงแนะนำในเรื่องสันโดษ ก็เพราะว่าต้องการให้บุคคลทั้งหลายเนี่ย พากันอยู่ด้วยกันด้วยความสุขสบาย สันโดษคือหมายความว่าเรามีอย่างไรเราก็ยินดีตามที่ว่าเรามีมีชีวิตพออยู่ได้ไปวันหนึ่งวันหนึ่ง หรือว่าไม่ทำการโลภในหนทางที่ผิด การทำความโลภในหนทางที่ผิดนั่นไม่ใช่สันโดษ ในทางที่ผิดก็คือการคดโกงหรือว่าการหลอกลวงหรือว่าการเห็นแก่ตัว ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมอะไรอย่างนี้ จึงอยู่ในการที่ว่า ไม่สันโดษ การสันโดษนั้นก็คือแม้ว่า เราจะมีชีวิตอยู่ได้ด้วยประการใด เราก็ถือว่า เป็นบุญที่เราทำมาเพียงแค่นี้ เราก็ยอมรับว่าเราได้ทำมาเพียงแค่นี้ เมื่อเรา อยู่ได้เพียงแค่นี้แล้วเราก็ปฏิบัติศีลธรรม คำว่าศีลธรรมนั้นศีลก็มีห้าประการ คือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ขโมยของคนอื่น ไม่ประพฤติข่มขืนอนาจารไม่โกหกหลอกลวงไม่กินเหล้าเมาสุราอันนี้ก็เรียกว่าศีลห้า ธรรมนั้นได้แก่ เมตตาธรรมคนเราอยู่ด้วยกันมากๆมันก็ต้องมี เมตตาต่อกันและกัน บางคนก็มีฐานะดีกว่าบางคนก็มีฐานะด้อยกว่า อย่างนี้เราก็มีการเฉลี่ยเจือจาน สงเคราะห์ซึ่งกันและกันอย่างนี้เป็นต้น เรียกว่าเมตตาธรรม เมื่อมีเมตตาแล้วก็มีความกตัญญูกตเวทีรู้จักคุณของท่านผู้มีคุณ ท่านผู้มีคุณก็คือบิดามารดาครูบาอาจารย์ และเพื่อนทั้งหลายที่ได้ช่วยสงเคราะห์เราเรียกว่าท่านผู้ที่ ท่านผู้มีบุญคุณต่อเรา เมื่อเราได้รับ สิ่งต่างๆแล้ว เราก็ไม่ลืมบุญคุณนั้นมีการตอบแทน ก็ถือว่าเป็นบุคคลดีที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า นิมิตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา คนที่รู้จักบุญคุณของบิดามารดา หรือครูบาอาจารย์หรือท่านผู้มีคุณทั้งหลายเหล่านั้นถือว่าเป็นคนดี ตรงกันข้ามผู้ที่ไม่รู้จักบุญคุณของท่านเหล่านั้นถือว่าเป็นคนไม่ดีอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็ตกอยู่ใน การสันโดษเพราะว่า ผู้ที่สันโดษนั้น จะไม่มีการเดือดร้อนมีปกติไม่มีการที่ จะทำอะไรให้มันเกินแก่ แก่ตัวของตนเองที่จะพึงกระทำได้ คนเรานั้นเกิดมาก็ไม่เหมือนกันล่ะ บางทีก็ยากจนบางทีก็มั่งมี อย่างนี้มันไม่ใช่ว่าเราจะไปเลือกเกิดได้ เราจะไปเลือกเกิดใน คนที่ ในตระกูลมั่งมีสีสุขเราอยากจะไปเกิดอย่างนั้น เราไม่อยากไปเกิดตระกูลในที่ยากจน นั่นมันเป็นไปไม่ได้มันต้องเป็นไปตามกรรม ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์ทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องเป็นไปเพราะกรรม เพราะฉะนั้นเพื่อความอยู่เย็นเป็นสุขเราก็ จะต้องยินดีในฐานะของตนที่มีอยู่ เมื่อเป็นเช่นนั้น เราก็จะได้รู้ว่าบุญกรรมเนี่ยเป็นของที่มีจริง เพราะพระพุทธเจ้ายังตรัสว่า ญาณิสังละปเตพีชังตาดิสังละปเตพลัง เมื่อบุคคลหว่านพืชเช่นใดพืชเช่นนั้นย่อมจะต้องเกิดแก่เขา หว่านพืชแตงโมมันก็เป็นแตงโมหว่านพืชแตงไทยก็เป็นแตงไทยหว่านพืช ต้นเงาะต้นทุเรียนก็เป็นต้นเงาะต้นทุเรียน ที่เป็นเช่นนี้ บุญก็คือเป็นสิ่งที่ทำบุคคลให้เกิดความสุขบาปก็คือทำบุคคลให้เกิด มีความทุกข์ในแต่ละชาติแต่ละภพ เมื่อเรารู้จักว่ามันเป็นบุญเป็นกรรมเช่นนี้แล้วเราก็ต้องยอมรับในเมื่อเราได้ทำมาแล้วอย่างนี้เป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้ไม่ประมาทจะขวนขวายเพื่อที่จะหาบุญกุศลที่ท่านเรียกว่า บุญกุศลเนี่ยผลักดันให้เราไปเกิดเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ การที่จะไปเกิดเช่นนั้นได้ก็เพราะเขาสร้างบุญบารมี เช่นอย่างพี่น้องสองคนที่เขาไปปลูกอ้อยอยู่ในป่า อ้อยสมัยนั้นไม่จำเป็นต้องหีบตัดโคนแล้วก็ตัดปลายน้ำก็ไหลออกมา ทีนี้เป็นพี่น้องสองคนน้องไปที่ สวนแล้วก็ ถือเอาอ้อยมาสองลำ ตัวลำหนึ่งเพื่อตัวลำหนึ่งและเพื่อพี่ลำหนึ่ง มากลางทางก็เจอพระปัจเจกโพธิก็มีศรัทธา น้อมถวายพระปัจเจกโพธิลำของตน แล้วก็มาคิดว่านานๆเราจะเผยพระสักทีหนึ่ง น้องก็เลยคิดว่าควรที่จะให้พี่ได้บุญด้วย ก็เลย ถวาย อ้อยลำที่เป็นของพี่นั้นให้แก่พระปัจเจก เสร็จแล้วน้องก็กลับคืนไปถึงบ้าน ก็ไปบอกพี่บอกพี่ก็อธิษฐานเอานะ ฉันเนี่ยอธิษฐานว่าขอให้ได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ แต่พี่นั้นเขาไม่ต้องการเขาบอกว่าข้าพเจ้าขอเห็นธรรมที่พระผู้เป็นเจ้าเห็นแล้ว ต้องการอยากจะพ้นทุกข์เร็วๆ ต่อไปทั้งสองพี่น้องก็ได้ตายไปแล้วก็ ฝ่ายพี่ก็ได้ไปพบพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะปฏิบัติแล้วก็ได้สำเร็จพระอรหันต์ แต่ส่วนน้องนั้นอธิษฐานว่ามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติ เขาก็เลยได้ไปเกิดเป็นเศรษฐีแล้วก็ก็ได้สร้างวัด ถวายให้พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่ากัสสปะ มันถวายกุฏิสร้างเสร็จแล้วถวายศาลาสร้างเสร็จแล้วก็มีการฉลองวันฉลอง เศรษฐีก็เอาทับทิมเม็ด เท่าลูกผลส้มไปติดกัณฑ์เทศซึ่งราคานับไม่ถ้วน แต่ทีนี้ก็มีโจรคนหนึ่งมันคิดว่ามันจะขโมยเอาเพชรทับทิมเม็ดนั้นมันก็แปลงกายบวชเป็น บวชเป็นตาพระขาวแล้วก็ไปนั่งอยู่ใกล้ๆกัณฑ์เทศ เมื่อเวลาที่พระพุทธเจ้าเทศมันก็เอื้อมมือที่จะไปเก็บเอาไปขโมยเอา ทับทิมเม็ดนั้น พระพุทธเจ้าเห็นเข้าก็ถามเศรษฐีว่าเศรษฐี คิดว่ายังไง ยังหวงอยู่ไหม เศรษฐีก็บอกว่าไม่หวงไม่หวงก็สละให้มันไปเถอะ มันก็เลยเก็บเอาเม็ดเพชรเม็ดนั้นไป ทับทิม เศรษฐีนั้นเกิดมาอีกชาติหนึ่งต่อมาจนกระทั่งถึงพระพุทธเจ้าของเราก็ได้มาเกิดเป็นโชติยะเศรษฐี มีทรัพย์นับไม่ถ้วนมีเงินมีทองมี แก้วรัตนมงคลเยอะแยะเรียกว่าเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ อยู่มาวันหนึ่งท่านก็ได้ไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้า เมื่อได้ฟังเทศน์จบแล้วท่านก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็เป็นอันว่าท่านได้มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติสมความปรารถนา นี่เขาเรียกว่าบุญบุญกุศลเนี่ย เอ่อเป็นที่ เอ่อเป็นเรื่องที่เป็นของจริงที่พวกเราทั้งหลายควรจะมีศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใส ถ้ากระทำตามความสามารถของตนจะพึงกระทำได้ สวัสดี
สาธุ